อ่า hello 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 สวัสดีครับทุกคน Hello everybody ยินดีต้อนรับสู่ Ghost English นะครับ Welcome back to Ghost English. Today I am going to talk about feelings นะครับ มาพูดกันเรื่อง feelings ความรู้สึกและอารมณ์นะครับ มาดูคำแรกกันเลยครับ Bored เบื่อนะครับ John is bored of studying. John เขาเบื่อเรียนนะครับ ไม่ดีนะครับ John is bored of studying นะครับ Confused สับสนงุนงง He is confused about his homework ก็คือเขาสับสนนะครับ การบ้านเนี่ยเขางงกับการบ้าน Confused นะครับ Frustrated Frustrated ก็คือหงุดหงิด He is frustrated that he cannot solve his problem. เขาหงุดหงิดที่ไม่สามารถแก้ปัญหาแก้โจทย์นะครับทำการบ้านเขาได้ Frustrated นะครับ Upset นะครับหงุดหงิด Donna is upset that she will be late for work. Donna เขาหงุดหงิดนะครับ ที่เขาอาจจะไปทำงานสายนะครับ Upset นะครับ Angry โกรธ Her boss was angry that Donna was late. ก็คือเจ้านายของเธอเนี่ยก็โกรธเลยที่ Donna มาสายนะครับ Angry นะครับ Surprised. My brother was surprised that his girlfriend was pregnant. ก็คือ surprise ก็คือประหลาดใจแต่เป็นไปในทางที่ดีนะครับ My brother was surprised that his girlfriend was pregnant. ก็คือเอ่อภรรยาท้องนะครับก็เลยดีใจนะครับ Happy นี่ครับมีความสุข They are happy to be a family. พวกเขามีความสุขนะครับที่ได้เป็นครอบครัวกัน They are happy to be a family นะครับ Tired. They are very tired of taking care of their children. พวกเขาเหนื่อยนะครับจากการดูแลลูกๆของเขานะครับ They are very tired of taking care of their children. เหนื่อยนะครับ ยังไงก็ต้องขอประทานอภัย apologize ไว้ณที่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาด แต่ก็ thanks very much for watching and please subscribe, like and share, then follow นะครับ ก็รบกวนให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กับ Ghost English นะครับ และเจอกันใหม่ Until we meet again, cheers.